เปิดโพสต์ผู้จัดการส่วนตัวหลังก็อต อิทธิพัทธ์โชว์แมนถึงริชชี่ลั่นในที่สุดผมก็เจอคุณ ลูกชายโชว์แมนผู้จัดการว่าไง ฮือฮาโซเชียลแตกเมื่อพระเอกก็อต อิทธิพัทธ์ลงโพสต์ในอินสตาแกรมด้วยแคปชั่นหวานซึ้ง ถึงนางเอกคู่จิ้นริชชี่ออนเนตว่า I finally found you @ริชชี่ออนเนต #เขินจัง ในที่สุดผมก็เจอคุณ @ริชชี่ออนเนต #เขินจัง ถือเป็นประกาศเปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการ หลังแฟนๆตามลุ้นตามจิ้นกันมานาน ตั้งแต่ละครเรื่องซ่อนเงารักที่เล่นคู่กัน ล่าสุดแฮชแท็กริชชี่ที่แปลว่าแฟนก็อตก็มาแรงพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับสูงลิ่วอย่างรวดเร็วท่ามกลางคำยินดีของแฟนๆที่เข้ามาส่งกำลังใจให้คู่รักหมาดๆเป็นจำนวนมาก ด้านผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่รีโพสต์ของหนุ่มก็อตพร้อมแคปชั่นที่คล้ายจะช่วยยืนยันสถานะของก็อตริชชี่ด้วยอีกแรงว่า นายแน่มากลูกชาย ฟินไปเลยจ้าจับมือกันเดินนะลูก @ริชชี่ออนเนต